สวัสดีครับ นี่คือ insight News สนามบินแตก ยูคยอม แทยัง จองแฮอิน พัคซอจุน บุกไทยพร้อมกัน แยกร่างได้คงทำไปแล้ว สุดสัปดาห์นี้ สามีแห่งชาติแนวหน้าแห่งวงการเกาหลี ยูคยอม แทยัง จองแฮอิน พัคซอจุน บุกเมืองไทยพร้อมกัน ปีทองแห่งความสัมพันธ์เกาหลีไทยแบบสุดๆ เพราะปี สองพันยี่สิบสาม เรียกได้ว่า นักแสดงศิลปินเกาะเกาหลีระดับตัวท็อป เดินทางมาจัดแฟนมีตติ้งและคอนเสิร์ตแบบไม่มีพัก ล่าสุดตัวพ่อแห่งวงการบุกเมืองไทยพร้อมกัน เอายังไงดีล่ะ เหล่าติ่งเกาหลีจะแยกร่างกันอย่างไรดี ยูคยอมศิลปินเดี่ยวและสมาชิกวงก็อตเซเว่นและแทยังอดีตสมาชิกวง bigbang เตรียมมาระเบิดความมันแบบจัดเต็ม ในงานแห่งประวัติศาสตร์ศิลปินไทยเกาหลี ออกท็อปป๊อป สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ทันเดอร์โดม จองแฮอิน พระเอกหนุ่มมากความสามารถ จากซีรีส์ดังอาทิ ดี พี หน่วยล่าทหารหนีทัพ และสโนว์ดอปที่บินมาจัดแฟนมีตติ้ง สองพันยี่สิบสาม จองแฮอิน Fan Meeting in Bangkok The Ten Season จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ พัคซอจุน พระเอกแห่งชาติ ที่ตอนนี้โกอินเตอร์ร่วมงาน marvel และกลายเป็นไวรัล top spender แฟนคลับทุ่มกว่า สิบ ล้าน เตรียมบินลัดฟ้าจัดเต็มแฟนมีตติ้ง The Golden Moment ฟินไม่พักกับพัคซอจุน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ